มานะแต่เราอ่านบทแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่ใช่อ่ะเราก็ปฏิเสธไป อ่าสามสามเรื่องความจริงมันก็มีเรื่องแต่แต่ไม่เอาดีกว่าเราก็รอ คือแล้วก็มีมีโปรเจกต์กับตัวเองไงคืออยาก อยากจะเห็นคนหัวเราะเราทั้งน้ำตา มันก็เลยมีเป็นอันนี้ที่มันค้างคาใจเราเราอยากทำให้ได้ไงซึ่งเราเราเคยเคยทำแล้วในในรายการแต่มันมันชั่วแวบชั่วแวบอะไรเงี้ย
แต่ในระดับซุปตาร์มาเลยถ้าถ้าสมควรถามแบบวางงบไว้เท่าไหร่หลายคนจะบอกโอ้เป็นแบบ หลายสิบ
เออ ค่าตัว ค่าตัวน้องอ้ำนะ สร้างหนังได้หนึ่งเรื่องอ่ะ ค่าตัวอนันดา ซื้อคอนโดแถวทองหล่อได้หนึ่งหลังเมื่อกี้ก็บอกพร้อมรถด้วย ค่าตัวผมก็ ปลูกกระท่อมได้หนึ่งหลัง
เรียกว่าทุ่มเต็มที่
ทุ่มเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นมันมันมันต้องออกมาดีที่สุดเพราะมันเป็นแนวพีเรียด ใช่แล้วทุกอย่างเราต้อง เราบอกทุกคนว่าต้องเต็มที่กับงานแล้วก็ ให้ภาพออกมาดีไม่ใช่หนังตลกแล้วภาพออกมามันมันเอออะไรอย่างนี้ หนังตลกจริงแต่ว่าภาพมันก็ต้องเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ ให้ อย่างน้อยก็ต้อง เอาน้องเข้ามาแล้วเนี่ยภาพต้องดีด้วยอะไรเงี้ย
มันกดดันพี่เท่งไหมครับผม
พี่หม่ำให้คำแนะนำตลอดครับผมนะฮะเราเราเราก็ดูผลงานของพี่เขาแล้วก็มามาศึกษาหลายอย่าง ดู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 เป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วดูทุกเรื่องดูทางภาพดูทางมุกอะไรอย่างนั้น
จริงๆพี่เท่งกดดันไหมครับเพราะด้วยพระนางและด้วยงบประมาณที่สร้างมันยิ่งใหญ่ไปหมดเลย
ไม่ไม่กดดันนะ คือกดดันที่แรกว่าจะติดต่อติดต่อน้องเขาได้ไหมนั่นคืออันดับแรกเลย พอติดต่อน้องเขาได้ทุกอย่างมันเปิดหมดเลยพอมันเปิดแล้วความกดดันใน งบทั้งทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีแล้วทุกอย่างมันเปิดหมดแล้วเราเรามองเห็นภาพที่ว่าเราจะ ทำกันยังไงให้มันออกมาดีที่สุด
เรามีคุยกับพระนางไหมว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเล่น
ทำ เพราะอย่างน้องเขาพูด คือผมส่งบทไปให้แล้วน้องก็อ่านบท พออ่านอ่านปั๊บเขาก็พับบทพับเพื่ออะไร พับเขาหยุดขำ
อ๋อหน้าแรก
อ่าแล้วก็อ่านอีกพับอีกหยุดขำทุกคนเลยว่าจะเป็นน้องอ้ำน้องอนันดาอะไรเงี้ย เมื่อกี้อนันดาเขาบอกพี่เท่งทำไมทำไมอ่านแล้วรู้สึกว่า เนื้อเรื่องเดินเดินเรื่องเร็วซึ่งเราก็บอกน้องว่าเราไม่อยากจะเห็นหนังเรามันเอื่อยมันช้า เมื่อเราจะเข้าเรื่องสักทีอะไรเงี้ย ทุกอย่างเรื่องจะเดินตลอดโดยมีมุกแทรกซอกแทรกซอกตลอดเลย
แต่นางเอกเขากลัวว่าเขาจะไม่ขำเรามีการให้คิดยังไงบ้าง
น้องเขา สปิริตดีมากเลยนะน้องเขาจะให้เอ่อ มีใครบางคนมามาติวเขาหน่อยเขาก็บอกว่าเป็นห่วงเรื่องตลกซึ่งเราก็บอกบอกอ้ำแล้วว่า น้องไม่ต้องกังวลนะไอ้เรื่องตลกที่มุกที่วางไว้เนี่ย หรือพี่จะวางจังหวะให้เองอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะเห็น เห็นภาพของอ้ำเนี่ย มีอยู่ช็อตหนึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน ผมให้น้องให้น้องก็เล่นช็อตนี้
เออ
แล้วผมมั่นใจว่าช็อตนี้ อ้ำพัชราภาเนี่ย ฮา
เออการันตีเลย
การันตีฮาเลย
อ่า
แต่แต่ไม่บอก บอกไม่ได้
ไม่บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ลอยกระทงนี้ได้ดูแน่นอน
ทุกอย่างไปหาคำตอบ ได้ดูแน่นอนลอยกระทงนี้
ค่ะ
มั่นใจได้ดูแน่นอน
แล้วอนันดาล่ะคะฉาก แก้ผ้าไหมคะ
เอ้า
แล้ว
ลอยลอยกระทงเหรอ
ฉากที่อยากดูไง
ใช่ คือมุกทุกมุกจะกระจายไปหมด
อ๋อเหรอ
จะกระจายหมดกระจายให้อนันดาด้วย
อ๋อ
การการกระจายมุกไม่ใช่อนันดาเล่นอ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
อ๋ออ๋อ
เล่นอยู่ในเส้นเรื่อง
อ๋อ
อยู่ในเส้นเรื่องแล้วมันมันจะมันหาเส้นเรื่องเอง
ค่ะ
พี่เท่งถ้าผมแก้ผ้าพี่ต้องแก้กับผมนะ
แกคู่
เฮ้ยไม่เอาพี่อาย
เข้ากองไหมมีเข้ากองไหม
เฮ้ย ทุกวันนี้หนังวายมาแรงมาก
เหรอ
เออคู่จิ้นเหรอคะคู่จิ้น
เอาแล้วนางเอกทำอะไรอ่ะ
เออ
เออ
มันก็แก้หมดยังไงเนี่ยฮะ
ค่ะพี่พี่ได้เห็นวันนี้โหงวเฮ้งมาด้วยอันนี้เขาช่วยกำกับหรืออะไรไหมคะหรือว่า
อ๋อน้องโหงวเฮ้งเขามาคือเขามา มาดูดูงานว่าพ่อทำงานยังไงทีมงานทำงานยังไงอืม
อนาคตนางอยากอยู่ในวงกับภาพยนตร์
ใช่ใช่เพราะเขาก็เรียนภาพยนตร์มาอืม
ค่ะ
เรามีมีแล้วก็จะถามเขาเพราะเขาเรียนมาจากจากนอกเขาจะมีภาพอะไรใหม่ๆมาบอกเราอย่างเงี้ยพ่ออย่างนี้เราเสนอให้
ช่วยผู้กำกับไหมคะคิดว่า
ก็อ่าผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยอีก
เอาช่วยอีกช่วยช่วยของช่วยผู้กำกับอีก
ใช่ใช่ใช่
แล้วหน่วยก้านโหงวเฮ้งพอจะแบบมาทำงานตรงนี้ได้ไหมพี่เท่งว่า
อ่าน่าจะอยู่เบื้องหลังนะ ใช่เพราะเพราะตัวค่อนข้างตัวเล็ก
แต่นางหล่ออยู่นะคะ
เหรอ แล้วลูกลูกลูกสะใภ้นี่
พี่เท่งขอถามเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้างกับส้มเช้งอะครับผม
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องเรื่องไม่ไปงานบวช
เอางานบวชโหงวเฮ้งนั่นน่ะพี่
ดราม่าไม่ว่าไม่ได้ชวนไปงานบวชอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
มีข่าวเหรอ
ใช่ครับ
ข่าวอะไร ผมบอกตรงว่าผมเป็นคน ผมเป็นคนไม่ดูเลยที่เลยนะ ชีวิตจริงผมเนี่ยเนี่ยมือถือก็ไม่เคยพกเลย จะหยิบมือถือทีต้องเมื่อมีคนโทรมาหรือเรามีธุระปะปังโทรหาเขาแต่ส่วนมากหยิบมือถือมาแล้วกดบลูทูธฟังเพลงที่บ้านสวน เพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอออย่างตอนนี้คนมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง
รู้ ไม่มีนะ ไม่มี ก็ร้อยผมรู้ข่าวดีกว่าค่อยว่านะแต่วันนี้อยากให้ทุกคน happy บันเทิงเกี่ยวกับเรื่องทิดน้อยกัน
อ่าอ่าอ่า
เนาะเรื่องจริงผมไม่รู้จริงๆ
อ่า
ไม่รู้จริงแล้วมันไม่ไม่รู้จริงอ่ะ
จริงลูกชายได้มาปรึกษาอะไรไหมครับพี่เท่ง หมายถึงโงเฮงได้มาพูดคุยอะไรกับเราไหม
เรื่อง คุยเรื่องหนังเรื่องอะไร
เรื่อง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 ดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างที่ส้มเช้งไม่ได้ไปงานบวช
บ้านนี้ก็ไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุยผมไม่ค่อยผม ชีวิตทุกวันนี้ผมอยู่บ้านสวนกับกับภรรยาสองคนเองแล้วก็ อะไรที่มัน ที่มันไม่สบายใจกับกับพ่อกับผัวเนี่ย เขาจะไม่พูดเลยนะ
อืม
เขาจะไม่ไม่ให้เรารับรู้เรื่องอะไรไม่ดีเราเลยไม่รู้แล้วเราเป็นคนไม่ไม่ไม่อ่านข่าวไม่ดูอะไรแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่านี่งงไม่รู้อะไรเลยแล้วบทก็สึกมาแล้วนานแล้วนี่ เออ โอเคโอเคให้รู้เรื่องค่อยว่ากันนะ
แต่คือกับความสัมพันธ์กับพี่ส้มเช้งก็คือเป็นพี่น้องกันปกติ
โอ้ยพี่น้องอ่ะ พี่น้องไม่ใช่โอ้ยเมียหรอกพี่น้องพี่น้องนะอ้าวอย่าลืมนะครับ ลอยกระทงนี้ทิดน้อยสองห้าหกห้าเจอเจอกันนะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนจะมีรอยยิ้มผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่อยากให้คนไทย หายเครียด เรื่องนี้ ผมให้คนไทยทุกคนตัดสินถ้าผมทำไม่ถูกใจท่าน ผมเคยคิดว่า ถ้าแล้วผมจะเล่นรายการอย่างเดียว ผมจะไม่เล่นหนังแล้วผมจะไม่กำกับหนังแล้ว ผมกล้าการันตีผมว่าผมมั่นใจกับเรื่องนี้มาก แล้วมันต้องเต็มที่กับการทำงานเพราะได้น้องสองคนมาร่วมงานด้วยทุกอย่างมันต้อง happy หมดผมอยากเห็นคนไทย หัวเราะ ยิ้ม หัวเราะทั้งน้ำตากับผมทิดน้อยสองห้าหกห้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ